วันที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ นี่คือตลาดนัดโคกระบือบ้านกุดหว้าตำบลกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ฝนตกครับ ผมได้สองคลิปนะครับฝนตกนะครับนี่ครับ ฝนตกงัวก็อยู่นี่แหละครับคนก็อยู่ห่มนะครับอืมถึงงัวถึงควายเด้อชีวิตนายฮ้อยมันลำบากใช่เออไอ้ฮ้อยนุ่งชีวิตนายฮ้อยคือลำบากเนี่ยผู้อยู่เฮือนหูจักอยู่บ่ <laughs> วันตัวที่ได้เงินเมื่อนี่เป็นยังไงเดี๋ยวนี้เออโอ้ยฝนตกแล้วลำบากขนาดเด้อเสียไทยมันลำบากเสียเดี๋ยวนี้
หนาวหนาวมื้อนี้หนาวหนาว
มันกว่าจะได้เงินโอ้ยนะครับเอานี่แหละคือชีวิตนายฮ้อยนะครับเอาผู้อยู่บ้านอยู่เฮือนกับหูจักได้เด้อว่ามาตลาดลำบากซ้ำใดเดี๋ยวนี้กว่าจะได้เงินเมื่อให้ใส่
เงินเดือนมาลูกมี
เออกว่าจะได้เงินเมื่อให้ลูกให้เมียนี่
ไปกินเหล้าเมาเมื่อเขาได้ครับ
ลำบากซ้ำใดเอาโอ้นะครับฝนตกเด้อมื้อนี้เด้อเอาถ่ายพี่น้องเบิ่งงัวนี่แหละครับฝนตกครับนะครับไม่ธรรมดาครับอืมเอาฝนตกผมก็ลุยถ่ายพี่น้องเบิ่งนี่แหละนายกระปอมก็ไล่สดกลางสายฝนด้วยครับพุ่นน่ะกระปอม <laughs> กระปอมก็ไล่สดสายฝนนี่ห้อยวันลบใต้ต้นไม้อันตรายได้น่ะนะกระปอมเดินชมตลาดก็ไล่สดกลางสายฝนนี่แหละเอา
กันมื้อนี้มื้อนี้ฟ้าบ่แห้งก็เลยไล่ได้ครับ
บอกครับบอก
กันกัน
มื้อนี้ฟ้าบ่แห้งเลยไล่ได้
ฝนฟ้าคะนอง
อันนี้กระปอมตะล่อนอ่าอย่างก็กับ
เดินชมตลาดครับ
กระปอมเดินชมตลาดได้ครับเด้อตลาดงัวควายเอาไงสอน
แล้วก็เชื่อเหรอ
กลางสายฝน
ครับ
ได้หยังมามื้อเนี่ย
ได้กล้วยน้อยครับ
โอ้ได้ควายน้อยน้อยซ้ำไหนเดี๋ยวนี้
น้อยอยู่ในคอกครับ
น้อยอยู่ในคอกเอานี่ครับฝนตกเอาถ่ายสดๆให้พี่น้องเบิ่งเอางัวก็มีอยู่หรอกครับแต่ว่าเจ้าของไปอยู่โฮมนี่ครับแม่ลูกแม่ลูกแม่ลูกยืนตากสายฝนเด้อลูกคนงามงามครับนี่นี่ลูกประมาณจะท่านพ่อเดือนหรอครับนี่นี่ลูกงามๆนี่แหละเอานี่นี่ <laughs> ตากฝนตากฝนเอาลูกลูกตัวเมียครับอืมแม่เนี่ยครับก็จะเป็นลูกที่สองที่สามหมดละอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย <laughs> ท่ามกลางสายฝนนะครับนี่เอาแม่ลูกยืนส้นกันอยู่ครับแม่กับลูกเอาฟ้าบ่ห้องครับผมก็ถ่ายได้ครับมื้อนี้เอาถ่ายไปนอกมื้อเด้อนี่คือตลาดนัดโคกระบือบ้านกุดหว้านะครับ